สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันกับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ตามคำ แนะนำมาของ เพื่อนสมาชิกนะครับออยากดูการไล่นะครับของม้าเบี้ยผูกและ ม้าเบี้ยเทียมนะครับ หลักการก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราว่า บังคับขุนนะครับบังคับขุนขุนดำเนี่ย บีบพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ขุนเขาเนี่ยเลือกเอาเองครับว่าเขาจะไปต้องการไปที่มุมไหนนะครับ อ่าเราก็แค่เดิน อันดับแรกก็อาจจะต้องลุกครับเข้าไปนะครับอ่า ตามหลักธรรมชาติของขุนสีดำนะครับ จะไม่ค่อยหนีไป ฝั่งที่เบี้ยตรงมุมนะครับอ่าจะหนีไปจะจะหนีไปฝั่งที่เบี้ยที่ไม่ตรงมุมนะครับ นะครับอ่าแล้วก็เดินต่อไปนะครับ บีบเข้าไปเรื่อยๆครับ กระชับพื้นที่เข้าไปนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ คือชุดนี้เนี่ยเราจะแบ่งกันเป็นสองชุดนะครับชุดนี้คือ มีการล็อกมีการอะไรได้นะครับอ่าคุณก็จะออกมาออกไปไม่ได้นะครับ คุณไม่สามารถไปได้ก็ ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ คุณก็จะไม่เลือกไปทางโน้นแน่นอนครับก็จะมาอยู่แถวนี้แหละครับอ่า แล้วก็ไปครับ ล็อกขุนก็ไปนะครับ ทีนี้ก็เป็นคิวของ ตัวตัวม้านะครับม้ากับเบี้ยนะครับแล้วก็ไปของเราเรื่อยๆนะครับ ไปของเราเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่าขุนเขาจะไปทางไหนขุนก็อยู่ที่มุมฝั่งนี้นะครับทีนี้ก็เป็นการตั้งค่ายนะครับ อ่า เราก็ดูตำแหน่งก่อนนะครับ เอาม้าไปกันก่อนนะครับ นะครับ กลับนะครับ ขุนมานะครับ ลุกไปหนึ่งทีนะครับ ขุนออกนะครับ เอาเบี้ยไปไว้ก่อนนะครับกันออกนะครับอ่า ขุนดำก็หนีขึ้นมานะครับ ทีนี้ตำแหน่งต่อไปนะครับที่ขอแนะนำนะครับคือต้องการให้ม้าตัวนี้นะครับ มายืนในตำแหน่งนี้นะครับ อ่าเราก็ดูว่าตำแหน่งไหนที่เราไปได้นะครับ ต่อต่อไปเราก็ เดินนะครับ มานะครับ ไปม้าไปครับ ม้ายืนตำแหน่งแล้วนะครับอ่าทีนี้ขุนดำเดินเข้ามุม ตำแหน่งต่อไปนะครับ เราใช้เบี้ยตัวนี้นะครับให้มายืนตำแหน่งในตำแหน่งนี้นะครับเป็นการตั้งค่ายกลนะครับ ถ้าต่อไปเราต้องใช้ขุนแล้วนะครับ เพื่อมายืนตำแหน่งนี้นะครับอ่าขุนเดินครับ ทีนี้จังหวะการเข้าขุนสำคัญมากนะครับ ถ้าเราเข้าไปเลยเนี่ยครับปั๊บ มันจะเป็นตำแหน่งเป็นทีนะครับ ดังนั้น เราต้องเดินขุน <coughs> มาที่ตำแหน่ง อ่างองูงองูแปดนะครับ หนึ่งทีนะครับเพื่อการแก้แก้ทีนะครับ แล้วเราเราถึงจะเข้าขุนนะครับ อพอเข้าขุนปุ๊บขุนดำต้องเข้ามุม สังเกตง่ายๆนะครับ พอเราเข้าขุนปุ๊บตาสีดำเดินต้องเข้ามุม เราถึงยกม้าขึ้นมานะครับ อ่ามันจะเป็นตำแหน่งที่ได้ลุกพอดีนะครับ ลุกครับ ไม่ว่าขุนสีดำจะเข้ามุมก็ลุกจนนะครับ จะออกมาตำแหน่งกอไก่หกนะครับก็โดนมาลุกจนครับนี่ตำแหน่งลุกจนของ ของ ม้าเบี้ยผูกนะครับ หลักการง่ายๆนะครับเรายืนตำแหน่งให้ได้ก่อนนะครับ ลักษณะนี้ครับ แล้วเราค่อยเอาขุนเนี่ยมาเข้าเข้าตำแหน่ง จุดโฟกัสจุดสำคัญที่จะทำการลุกจน ก็จะมีมีจังหวะที่ว่าเราต้องเดิน ขุนโยกหนึ่งทีนะครับ เพื่อให้ขุนดำมาตำแหน่งนี้แล้วก็ ค่อยเข้าขุน ขุนดำเข้ามุมพอดี อ่าถ้าเป็นในจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ตาสีขาวเดินก็เข้าเลยครับและแล้วตาต่อไปดำเดินเข้ามุมก็เข้าตำแหน่งนะครับ นะครับ ครับลุกจนสวยงามนะครับ อ่าเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดู ม้าเบี้ยเทียมกันบ้างอ่าม้าเบี้ยเทียมก็ หลักการเดียวกันครับอยู่ที่เราก็เดินตำแหน่งบีบไปเรื่อยๆนะครับ ให้สีดำเขาเลือกว่าเขาจะไปอยู่ที่มุมไหน เลือกไปเองนะครับ เดินนะครับ ครับ ให้เขาเลือกไปเองนะครับเขาจะไปที่มุมไหน ครับเราก็ไปแบ่งเป็นแบ่งเป็นสอง สองพวกนะครับ เห็นไหมครับ เราไล่ไปเรื่อยๆนะครับ บีบพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆครับ ให้การเดินของ อย่างนี้สีดำคือเลือกประมาณว่าเลือกมุมแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเป็นสอง เป็นสองกลุ่มในการไล่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นสองกลุ่มในการไล่นะครับ จะออกแล้วครับ แล้วเขาไม่ให้ออกนะครับ เอาล็อกไว้ครับ คุณบีบเข้าไปครับ เห็นไหมครับก็จะบีบเข้าไปง่ายๆนะครับ ออกมาครับ อ่า ขุนยืนตำแหน่งแล้วครับ อันนี้คือเซตทรงเรียบร้อย ครับขุนดำเดิน เราเดินเบี้ยเข้ามาครับ ขุนดำขึ้นมา ทีนี้อยู่ที่เราเลือกนะครับตอนนี้ตำแหน่งนี้ เราใช้เบี้ยลุก ขุนเข้าลุกด้วยจนด้วยเบี้ย นะครับ ถ้าเราต้องการให้จนด้วยม้าล่ะ อ่าจนด้วยม้าก็ ตำแหน่งนี้ เราถอยเบี้ยก่อนหนึ่งทีก็ได้ครับ เพื่อให้ขุนเนี่ยเข้าไปข้างใน อยู่ตามมุมแล้วก็เบี้ยลุก แล้วก็มาลุก นี่นะครับการไล่ม้าเบี้ยเทียมจะง่ายกว่าม้าเบี้ยผูกนะครับ อ่าในกรณี ของม้าเบี้ยผูก นะครับ ของม้าเบี้ยผูกนะครับ ถ้า เขาไม่หนีไปมุมที่ไม่ตรงมุมกับเบี้ยล่ะเขาหนีมาตรงมุมฝั่งนี้ครับตรงมุมฝั่งที่เบี้ยตรงนะครับ เรามาดูกันนะครับ ลุกเข้าไปครับ ครับ เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆครับเราไม่ต้องไปสนใจชุดนี้คือแบ่งแบ่งชุดกันแล้วนะครับ ไปครับลุกเข้าไปทีครับ นะครับเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คิดว่าจะออกทางนี้นะครับก็คงออกไม่ได้นะครับโดนม้านะครับ แล้วก็ ไปเรื่อยๆครับขุนครับ จะออกเราก็มาดักไว้อย่างนี้นะครับ ไล่กันไปเรื่อยๆครับ แบ่งเป็นสองชุดครับชุดชุดหนึ่งคือม้ากับเบี้ยประสานงานกันนะครับ คุมหนึ่งตาสองตาสามตานะครับม้าคุมตำแหน่งนี้นะครับ อพอเราล็อกเสร็จปุ๊บขุนก็ต้องหลบ นะครับ ขุนเราบีบแล้วนะครับ อ่าจังหวะนี้เราเอาม้าล็อกครับ ทีนี้เบี้ยตัวนี้เราไม่ต้องใช้แล้วครับ อ่าขุนดำเดินนะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้นะครับ ถอยมาครับ ขุนดำเข้าลุกนำมาลุกจนนะครับ อ่า มาดูใหม่นะครับ จังหวะนี้นะครับอ่าเรา เราเดินม้ามาตำแหน่งตำแหน่ง ยอหญิงนะครับ ยอหญิงหกปุ๊บขุนติด เราไม่เอาม้ามาตานี้นะครับเราเอาไปตานี้ก็ได้ครับตาม รูปง่ายๆนะครับจำง่ายนะครับสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับอ่า ขุนเนี่ยไม่สามารถออกได้นะครับจำเป็นต้องเข้าแล้วออกเบี้ยลุก แล้วก็มาลุกจน ถ้าหนีมาในฝั่งที่ตรงมุมจะจนง่ายกว่านะครับ อ่า ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับเด็กๆและเยาวชน ผู้ที่ ชอบหมากรุกไทยนะครับ และศึกษา การ ศึกษาด้านหมากรุกนะครับ มีเรื่อยๆครับ ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ขอให้เรารักในการเล่นนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ